ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Samsung Galaxy Z Flip ห้า ครับ เป็นมือถือจอพับได้รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung นะครับ ตัวผมเองเพิ่งมีโอกาสได้เครื่องมา ก็อยากจะนำเข้ามา ลองเล่นเกม ลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเกมผ่านมือถือจอพับได้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้คือจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือได้หน้าจอด้านนอกเนี่ยมาใหญ่มากๆเลยเนาะทำให้เราใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผม พอเรากางออกมาแล้วก็จะได้เป็นมือถือที่ได้ไซส์หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วครับผม ก่อนจะเล่นเกมนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆดูคะแนน AnTuTu ของเขาหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะ ได้ตัว ซี พี ยู มาเป็นของ Snapdragon แปด Gen สอง ครับ test ออกมาแล้วทะลุล้านครับผมหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อย ตืดๆครับ ก็ถือได้ว่าเป็น ซี พี ยู ที่แรงมากๆเลยนะครับ และยังไม่พอครับ มาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ มาที่ตั้งค่าจอภาพแล้วก็การเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลนะครับผม ก็จะมี สอง แบบให้เลือกนะครับ ก็จะมีมาตรฐานก็คือ เพื่อเป็นการเพิ่มระยะการใช้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้นานขึ้นนะครับ ตัว refresh rate จะอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์หรือว่าเราจะเลือกแบบความลื่นไหลความ smooth เนี่ยก็จะเลือกไว้ที่ปรับได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย refresh rate ของเขาก็จะเป็นตัวแบบ Adaptive Refresh Rate นะครับ จะวิ่งระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับผม ก็อยู่ตรงนี้เลยเนาะ ผมก็จะเลือกไว้ตรงนี้นะ ส่วนการเล่นนะครับ ก็จะเล่นผ่านตัวเกม Launcher ครับ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในการเล่นเกมของเรา ก็มีตรง Game Booster นะครับ แล้วก็จะมีให้เราตั้งค่าเยอะแยะเลย มาตรงนี้ครับ การเพิ่มประสิทธิภาพของการเล่นเกม ผมจะเลือกไว้ที่ประสิทธิภาพเลยนะครับผม ก็โอเคมา เรามาลุยกันเลยครับ ตัว Free Fire การเล่นเกม Free Fire ครั้งนี้ก็จะเป็นตัวเกม Free Fire Max นะครับใครที่อยากดู อาร์ โอ วี พับ จี ผม test ไว้แล้วนะ ก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผม ในการ test ครั้งนี้ก็จะเป็นตัวเกม Free Fire ครับ เรามาดูตั้งค่ากราฟิกของเขาหน่อยแล้วกัน เพราะว่า ซี พี ยู เป็นตัวแรงครับ แน่นอนผมก็จะปรับสุดทุกอย่างเลยนะ กราฟิกเป็น Max ครับ ความคมชัดขั้นสูง Shadow เปิด อ่า Frame Rate เป็นสูงนะครับ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์เนี่ยเป็นสีสันสดใส ก็จะปรับแบบสุดจ๋าเลยนะครับผม โอเค เรามาลุยกันเลยครับ การแสดงผลหน้าจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับสำหรับตัวจอที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับผม แล้วในส่วนตัวจอนอกของเขาเนี่ยตัวหน้าจอจะอยู่ที่ สามจุดสี่ นิ้วนะครับ จอด้านในเนี่ยจะเป็นตัวจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับ แน่นอนการแสดงผลสวยงามสดใสดีอยู่แล้วครับ Refresh Rate สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับผม แล้วก็จอนอกของเขาก็จะเป็นตัวจอ Super AMOLED เนาะ ก็ได้ไซส์มาใหญ่ครับ สามจุดสี่ นิ้ว ซี พี ยู Snapdragon แปด Gen สอง ตัวแรงครับผม มาพร้อมกับ Ram แปด กิก ตัว ROM มี สอง ความจุให้เลือกนะครับ ก็จะมี สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับผม กล้องหน้า สิบ ล้าน กล้องหน้าเจาะรูอยู่ตรงนี้ กล้องหลังเป็นกล้องหลังคู่ครับผม ก็ความละเอียด สิบสอง ล้านเท่ากันเลย มีเลนส์มุมกว้าง แล้วก็มีเลนส์หลักเนาะสำหรับตัวกล้องปกติของเขานะครับผม แบตเตอรี่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ครับ สองก้อนนะครับ สองก้อนรวมกัน เพราะว่าหนึ่งแหละด้วยเขาเป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้ครับ พื้นที่ของเขาเนี่ยมันเป็นข้อจำกัดเนาะ ได้ใช้ตัวแบตเตอรี่มาขนาดนี้ก็ ก็ถามว่าใช้งานเป็นยังไงบ้าง จากที่ผมได้ลองสัมผัสมานะ คนที่ใช้งานไม่ได้หนักมากเนี่ย เอาเป็นว่าตกถึงเย็นแน่นอน แต่ถ้าคนที่ใช้งานแบบหนักๆเลย รู้ตัวว่าตัวเองใช้งานแบบโอ้โหแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบบ่อยๆอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำให้พก power bank ไปแล้วกันนะครับ เพื่อความสบายใจแล้วก็ความอุ่นใจนะครับ ส่วนคนที่ใช้งานแบบเบาๆทั่วไปตกถึงเย็นครับ ส่วนคนที่จะแบบเล่นเกมแบบผมแบบต่อเนื่องเนี่ยก็โอ้โหต้องยิ่งพกนะครับผม เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของเขามันก็ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์เอง เรารู้ครับว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรง แต่ว่าขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วก็การควบคุมความร้อน แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็อาจจะไม่ได้แบบ ไอ เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปเนาะที่ไซส์แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่าดีไซน์ตัวเครื่องแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีข้อจำกัดนะครับ ก็จากที่ผมได้สัมผัสมานะในเรื่องของการเล่นเกมมีอะไรที่แบบข้อควรพิจารณาบ้างนะครับสำหรับมือถือจอพับได้แล้วคนที่จะแบบเป็นคอเกมจ๋าแล้วจะมาซื้อเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะเนาะเวลาเราเล่นไปเนี่ยครับเพื่อนๆนึงแหละเวลาเราเล่นไปเรากับแบบกำลังมันๆเลยเราเรากำลังได้อารมณ์เลยอย่างเงี้ยเวลาเรากดหนักๆบางทีอาจจะเผลอจอลั่นแบบนี้ครับมันก็จะทำให้เราแบบนิ้วเรามันหลุดโฟกัสไปได้นะครับผมจังหวะนี้ก็จะมีเนาะสองในเรื่องการใช้งานต่อเนื่องครับอย่างที่ผมพูดไปว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ย เขาแบบมีสองก้อนรวมกันนะด้วยพื้นที่ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยแหละตัวแบตเตอรี่ก็อาจจะไม่ได้แบบเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณานะครับแล้วก็สามครับผมในเรื่องการควบคุมความร้อน อืมแน่นอน ซี พี ยู เป็นตัวแรงการควบคุมความร้อนของเขาเขาทำได้ดีอยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยข้อจำกัดในเรื่องการพื้นที่ของเขาเนาะมันมันจำกัดนะครับการควบคุมความร้อนอาจจะไม่ได้แบบดีเท่ากับสมาร์ทโฟนทั่วไปนะครับอันนี้คือที่ผมได้ลองเล่นมาแล้วพบเจอนะครับแต่นอกนั้นคือดีหมดครับเล่นเกมความลื่นไหลความ smooth อะไรต่างๆก็คือมาสุดจ๋าทุกอย่างเลยนะครับ ภาพสวยกราฟงกราฟิก feeling ในการ touch อะไรต่างๆคือดีมากครับความแรง ซี พี ยู เนี่ยคือหายห่วงครับคือเล่นได้ได้ดีได้ได้สนุกมากได้สนุกมาก สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมเนาะ เนี่ยครับตัวละครสวยแจ่มมากครับสวยแจ่มมาก ไม่เฉพาะเล่นตัวเล่น Free Fire นะใครที่ชอบเล่นเกม พับ จี Mobile เนี่ยชอบภาพสวยๆกราฟิกสวยๆเหมือนผมเนี่ยโอ้โหปรับกราฟิกได้สูงแล้ว แล้วกราฟิกมันมันมันสวยครับสวยมากเล่นแล้วสมจริงมาก เนี่ยตัวละครครับเวลาเราวิ่งมาในที่มืดๆเนี้ยก็คือยังยังมีความคมชัดอยู่คือดีมากครับคือดีมาก ลั่นแล้วเราลั่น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  เนี่ยตัว ต้นไม้ใบหญ้าอาคารบ้านเรือนคือคือสวยคือดีครับคือสวยมาก อืม เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับ อ้าวพี่พูดเรื่องการควบคุมความร้อนของเขาเป็นยังไงบ้างก็จากที่ผมได้ลอง test ลองเล่นมานะในเรื่องของการควบคุมความร้อนของเขาอ่ะเขาทำออกมาได้ได้ดีนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องการแบบ วางตัวระบายความร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมแล้วคือคือควบคุมความร้อนได้ดีครับถ้าตัวเกม อาร์ โอ วี เนี่ยแน่นอนตัวเกม อาร์ โอ วี ปัจจุบันเขาก็ไม่ได้กินสเปคเยอะเนาะก็คือมีความร้อนตามขอบตามด้านหลังนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ร้อนจี๋น่ากลัวน่าน่าน่าตกใจเท่าไหร่แต่พอมาเป็นตัวเกม พับ จี Mobile ที่ผมปรับกราฟิกสูงๆแล้วแบบ เอาแบบภาพสวยๆอย่างเงี้ยโดยรวมแล้วก็ถือว่าการควบคุมความร้อนทำทำได้ดีนะครับทำได้ดีเลยแหละ เวลาเราเล่นไปแล้วพอมันมีความร้อนตามขอบตามอะไรมามันก็ไม่ได้แบบเออส่งผลต่อการเล่นเกมของเราสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้ทำให้แบบว่าการเล่นเกมของเรามันมีอาการสะดุดอาการดึกดักดึกดักให้เห็นนะครับก็ยังเล่นได้ลื่น smooth ดีปกติครับอันนี้อันนี้คือในเรื่องของการ ควบคุมความร้อนแล้วก็ส่งผลต่อการเล่นเกมเนาะก็ถือว่าเขาเขาทำออกมาได้ดีครับทำออกมาได้ดีส่วนเกม Free Fire เนี่ยโหสวยมากครับสวยมากจริงๆเลยนะ สวยครับสวย เขายิงกันอยู่ตรงไหนล่ะ เนี่ยครับคือคือภาพคืออะไรต่างๆนี่คือสวยมากครับ ก็คนที่ชอบมือถือดีไทยเก๋ๆล้ำสมัยเนาะมือถือจอพับได้หยิบออกมาสวยๆเก๋ๆอันนี้ก็ดีครับแล้วแบบเล่นเกมบ้างนิดหน่อยคือดีมากเลยครับคือดีมาก โอ้โหมีดำนาด้วยครับผมช่วงนี้หน้านานะ โอ้รอด้วยรอด้วยเพื่อนโอ้โห เขาวิ่งหนีเราเขาไม่รอเรา เฮ้ยผมเจอคนอยู่ตรงนู้น เนี่ยครับภาพรวมแล้วภาพ เอฟเฟกต์กราฟงกราฟิกอะไรต่างๆดีความร้อนคุมได้ดีครับ ก็คนที่ ชอบเล่นเกมเนาะ อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire คือผมบอกได้เลยนะครับว่าการเล่นคือ ทำไมปืนช้าจังเลยนะ โอ้โหเรา อื้อหื ม เรียบร้อยครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็เล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy Z Flip ห้า Test Game Free Fire ครับ แน่นอนตัวเกม อาร์ โอ วี ตัวเกม พับ จี ตัวเกม Free Fire เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบคือ ซี พี ยู แรงขนาดนี้มันเล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาลองเล่นให้ดูว่าเอ้ยมือถือจอพับได้เนี่ยเล่นแล้วมันเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ